ดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ โอ้ย ยุงกัด สวัสดีวันสิ้นปีจ้า ก่อนสิ้นปีนะคะ วันที่ 31 ธันวา 2567 นะคะ มาทักทายพี่น้องช่วงเย็นๆจ้า พี่น้อง เห็นเราไหมคะ สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ บรรยากาศยามเย็นจ้า โอ้ ยุงเยอะ ตอนเย็นๆนี่ยุงเยอะจังเลย มาจ้า ทักทายกันนะคะ ใครอยากทักทายมาเลยนะคะ ผ่านไปผ่านมา ทักทายกันได้จ้า เนาะ พี่น้อง มีใครเห็นเราบ้างคะ อยู่บ้านเด้อมื้อนี้ ไปเขาดาวไสน้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องไปเขาดาวอยู่ไสน้อมื้อนี้สิ้นปีแล้วจ้า โอ้ เขาทำไม อ้าว มื้อแรก มื้อแรกจ้ะพี่น้อง มื้อแรกเนาะ <laughs> บ่ได้ไลฟ์สดนานแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยหลงหลงลืมลืมนะคะ มีอยู่หนึ่งดวงตา สองดวงตาหายไปแล้วนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันได้นะคะพี่น้อง มาทดลองซื่อๆดอกจ้า เพราะว่านานแล้วบ่ได้ไลฟ์เนาะ กะไลฟ์ปีนี้ไลฟ์อยู่ประมาณสองเทื่อนี่ละมั้ง นี่ครั้งที่สาม วันนี้ทำจุลินทรีย์นะคะ ไว้สองขวดเนาะ ไม่รู้จะเป็นให้หรือเปล่า หรือจะเน่า <laughs> พี่น้องเอ้ย เสียงนกกาเหว่า หรือนกอีหยัง พามาให้ชมนะคะ ให้ชม มันคือเป็นภาพกว้างๆพี่น้อง เป็นภาพกว้างๆยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูก เราไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว เราก็งูๆปลาๆเด้อ สวัสดีทุกคนนะคะ บ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่ได้เด้อพี่น้อง ก็ลองเนาะ พามาเบิ่งบักกล้วยจ้ะพี่น้อง มันคือไกลแท้หือ มันทำไมไกลจังเลย มันเหมือนแบบ แบบเราตั้งไกลไปไหมอ่ะ โอ้ มาดูกล้วยนะคะ กล้วย พามาเบิ่งกล้วยจ้ะพี่น้องจ้า หวีนี่20กว่าหน่วย 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 25 25หน่วยพี่น้อง หวีนี่25หน่วย แต่ละหวีบักย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายกันได้นะคะ อันคอมเมนต์มันบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์บ่ขึ้นแปลว่าจังไหน เราก็ไม่รู้เด้อ เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องโอ้ยไล่เทื่อแรกเนาะงูงูป้าป้าโดนแล้วบ่ได้ศึกษาพี่น้อง หลงหลงลืมลืมแล้ว ผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาได้เลยนะคะ ทักทายกันจ้าพี่น้อง คือบ่ขึ้นคอมเมนต์น้อนี่น้อ เห็นแต่คนมาเบิงแต่ว่าหังบ่เห็นคอมเมนต์ มีสองเครือจ้ะพี่น้องนี่มีสองเครือ นี่เครือที่สองเครือหนึ่งกะเก้าหวีจ้ะ เครือหนึ่งมีอยู่เก้าหวีเนาะ ปีใหม่จะเข้ามาแล้วพรุ่งนี้ก็ปี 2568 แล้วนะคะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคน นะคะ ก็ให้กิจการรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเอ้ย นี่มีอยู่สองหวีสองเครือเครือนี้ออกก่อนนะคะ รู้สึกว่ามันจะเป็นแมงนะเนี่ย มันเป็นแมงพี่น้อง นี่ มันเป็นแมงแหมเฮ็ดจังไดฮะเพิ่งปลูกกล้วยครั้งแรกนะคะ ปลูกกล้วยครั้งแรก ก็เลย ยังไม่รู้ว่าทำยังไงเนาะ ก็หวังว่าจะได้กินก่อนกลับเยอรมันนะคะ <laughs> Andy เป็นคนปลูกนะคะ ก็มาทดลองทดสอบ test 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 อะไรนะไลฟ์ วิดีโอนะคะ ใบกล้วยงามงามงามพี่น้องใบบักยางใหญ่เบิ่งนะ ใบนี่งามแฮง ใบใหญ่มากเลยค่ะ ใบใหญ่แฮง ไหลมันคือแบบ ใกล้แห้งพี่น้อง แสดงว่าคุณ Boonlert นี่ทำผิดแน่เลย นี่บ้านอยู่ภูเก็ตค่ะพี่น้องจ้าให้เบิ่งสถานที่บ้านเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศช่วงเย็นก่อนจะ6 โมงนะคะ ประมาณนี้จ้ะบ้านเก่าๆเนาะ มาซื้อบ้านเก่าเพิ่นพี่น้อง สีกระถลอกปอกเปิกเบิด <laughs> ขอโทษขออภัยคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคะ ขึ้นเห็นแต่รูปคนอยู่ว่า มีใครผ่านไปผ่านมาก็คอมเมนต์ไม่ได้เนาะ แม่นบ่พี่น้อง ก็ขอโทษขออภัย ก็สิมีแขกตอนนี้อยู่สองห้องนะคะ เพราะว่าเดือนหน้านี้พรุ่งนี้เริ่มพรุ่งนี้นี่แหละ แขกจะเข้า เต็มทุกห้องนะคะ ประมาณกลางเดือนก็เต็มทุกห้อง นี่แหละจ้ะ สถานที่ปลดเกษียณของเราบุ้ย <laughs> ก็บ่มีหยังมากมายค่ะพี่น้องมาทักทายพี่น้องก่อนสิ้นปีเนาะจ้ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆ กิจการรุ่งเรือง เดินทางใกล้ๆขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ทำอะไรก็ขอให้ รุ่งโรจน์รุ่งเรือง มีเงินทองไหลมาเทมาด้วยจ้ะ ไม่มีอะไร ปีนี้ก็ลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปบ้างต้องขอโทษขออภัยที่ไม่ได้ไปเยี่ยมไปชมพี่น้อง FC ทุกๆคนนะคะ เนาะอันมื้อนี้ก็ อยากมาทักทายก่อนสิ้นปีเนาะ ปีเก่าจะสิ้นไปแล้ว ปีใหม่จะเข้ามาก็ขอให้ ทิ้งความไม่ดีไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อ คิดหยังก็ให้ได้ดังสมความปรารถนาได้จ้ะพี่น้องพูนะ ดอกเฟื่องฟ้าว่าจะปักชำยังไม่มีน้ำยาเร่งรากนะคะ ก็เลย ปล่อยไว้ก่อนเนาะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่า มาทักทายพี่น้องซื่อๆดอกจ้าทำผิดอะไรผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยนะคะ สวัสดีนะคะพี่น้อง เขาดาวที่ไหนก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดินทาง ให้เฮงๆปังๆกันทุกคนอุ้ยนี่ ดอกอันนี้มางาม คืองามแท้ดอกนี่แหม อุ้ยมีหน่วยด้วยมีหน่วยด้วย นี่มีหน่วยด้วย <laughs> หน่วยกับมีพี่น้อง มันดอกอะไรอะนะ ต้นใหญ่เติบได้นี่ เดี๋ยวต้องไปศึกษาว่าต้นอะไร อู้ออกดอกเต็มเลย เนี่ย ออกดอกอยู่เยอะอยู่นะ นี่เต็มเลยดอกของเขา มันสีช้ำได้บ่น้อนี่เนาะ รู้สึกว่ากล้องคุณ Boonlert นี่ไม่ปกติ ไลฟ์ก็ไม่ปกตินะคะ พี่น้อง เห็นพี่น้องเขามาอยู่สองคนตอนนี้กะ มันเหมือนใกล้ไปอะนะ แบบ แต่ว่าเฮาสิไปปั๊มหม่องใดพี่น้อง ต้องขออภัยนะคะ คนใด <laughs> กูรู ผู้รู้มาแบ่งปันด่วน <laughs> คุณยายไปไสน้อนี่น้อ มาแบ่งปันด่วน คุณยายจ๋า เนี่ย ต้นข่อยก็มีได้อจ้ะพี่น้อง อยาก อันนี้ ไลฟ์แต่ไลฟ์บ่เป็นพี่น้องเอ้ย โอ้ย เนาะ สมซื่อ ขนาดศึกษามาแล้วเด้ แต่ว่าไลฟ์บ่เป็นแหม มันคือบ่ขึ้นคือเพิ่น ก็คือศึกษาอยู่ ก็ผ่านกฎอิหยังเรียบร้อยแล้วแหม มันคือไอ้ มันทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ไม่เข้าใจ อุ้ย นี่เห็นบ่จ้ะ บัดนี้มันไกลแฮง เอาสิหันหน้าเด้อจ้ะ กล้องหลังผันไกล กล้องหน้าผันบ่ไกลแหม เออ กล้องหน้าปกติ แต่กล้องหลังผันไกล สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะศึกษาใหม่ให้ดีๆ กว่านี้ แล้วก็จะมาไลฟ์ ปีหน้าสิเริ่มใหม่พี่น้อง สิเริ่มใหม่ เฮ็ดคลิปใหม่ เฮ็ดคลิปใหม่และทักทายพี่น้องนะจ๊ะเนาะ กะปีนี้ก็ให้มันผ่านๆ ไป อันใดมันบ่ดี มันขลุกขลัก เบิดปีเลยจ้ะพี่น้อง ปีนี้ เพราะว่ามีหลายอย่างต้องทำ มันก็เลยเหมือนกับบ่ค่อยได้ลงคลิปหั้นนะ ผ่านกฎแต่โดน แต่ว่าหังบ่ค่อยได้ลงคลิปหั้นนะ แล้วก็บ่ค่อยตอบคอมเมนต์ แล้วก็บ่ค่อยได้ไปหาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะ ก็เหมือนกับเฮาเริ่มต้นใหม่นั่นล่ะพี่น้อง ถึงสิผ่านแล้ว แต่ว่าก็เหมือนกับเฮาเริ่มต้นใหม่ มันก็เลยแบบคุกๆ คักๆ น่ะนะ ก็สิเริ่มต้นใหม่ในปีใหม่อีหลีจ้ะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่แวะเข้ามารับชมเนาะจ้ะเนาะ ปีใหม่เริ่มใหม่นะจ๊ะ ปีนี้ก็ให้มันถิ่มไปในปีนี้ล่ะ เออ <laughs> ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว <laughs> ว่าสิมาทักทายแค่บ่กี่นาที อันนี้ก็ 12 นาทีไปแล้วจ้ะพี่น้อง โอเคนะคะ ขอบพระคุณมาก สวัสดีค่ะ เข้าดาวก็ดูแลเจ้าของแหน่เด้อ อย่าดื่มหลาย อย่าขับรถก็ให้ระมัดระวังจ้า บ๊ายบาย พรุ่งนี้มาทักทายกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ